พระธรรมหนุนใจเทศกาลเตรียมรับเสด็จ ทรงมาบังเกิดเพื่อเราพระผู้ช่วยให้รอด วันศุกร์ที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบหก หัวข้อของขวัญเพื่อประชาชาติ ข้อพระธรรมภีร์มัทธิวบทที่ สอง ข้อ เก้า ถึงข้อ สิบสอง กล่าวว่า โหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่ง และดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้น ก็ได้นำหน้าเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้น เมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้ว ก็มีความยินดียิ่งนัก ครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดา จึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้น แล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการ คือทองคำ กำยาน และมดยอบ แล้วพวกโหราจารย์ได้ยินคำเตือนในความฝันมิให้กลับไปเฝ้าเฮโรด เขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่น เป็นภาพที่สวยงามมากจริงๆ ใช่ไหม เหล่าโหราจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือจากต่างชาติ คุกเข่าลงต่อหน้าพระเยซู ถวายของขวัญแด่พระองค์ ข้าพเจ้าสงสัยว่าเด็กน้อยตาโตคนนั้นคิดอย่างไรกับของขวัญที่ได้รับ ขอเดาว่ามารีคงต้องคอยระวังไม่ให้พระองค์เอาของขวัญเหล่านั้นเข้าปาก แต่ที่นี่มีของขวัญมากกว่าแค่ทองคำ กำยานและมดยอบ เพราะพระเยซูเองทรงเป็นของขวัญมิใช่เพียงสำหรับชาวยิวเท่านั้น พระเจ้าทรงประทานพระองค์แก่บรรดาประชาชาติของโลกในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดและพระผู้ไถ่ของเรา ชายเหล่านี้ที่คุกเข่าอยู่เป็นเพียงคนต่างชาติกลุ่มแรกที่นมัสการพระองค์ ตลอดพระชนชีพ พระองค์จะทรงรับใช้ สั่งสอน เทศนา และทนทุกข์ทรมาน และท้ายที่สุด พระองค์ทรงสละพระชนชีพเพื่อให้มวลมนุษยชาติได้มีชีวิต พระเยซูจะทรงเรียกเราทุกคนให้กลับมาหาพระเจ้าด้วยความยินดีและการอภัยโทษ ตลอดพระชนชีพ ความตาย และการคืนพระชนของพระองค์ เราอธิษฐาน ขอพระคุณพระบิดาที่ทรงประทานพระบุตรของพระองค์แก่เรา ซึ่งเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของพระองค์ อาเมน